นี่มาดูดิ
ตอนนี้ก็คือเช็คเสียงก่อนนะคะใครที่เข้ามานะคะจะโซเชียล มาจ้ะมาจ้ะ วันนี้แจกโรตี10 รางวัลนะงานเทียนวันสุดท้ายนะคะจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ มาฟังเสียงกันแล้วกันเนาะ ดังไหม เหมือนจะไม่
ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้ยินชัดไหมคะ ใครที่เข้ามาตอนนี้
เดี๋ยวกระทะร้อนเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
แจ้งมาด้วยนะคะว่าเสียงดังฟังชัดหรือเปล่า
ใส่ถุงมือให้ป้าหน่อยเดี๋ยว
น่าจะดังอยู่เนาะ ขอฟังเสียงพี่แหม่มหน่อยค่ะ ค่ะพี่แหม่มพูด
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังเช็คกันนะคะ
ไม่ติดนะคะ
เสียงพี่แหม่มชัดดังมากเลยค่ะดีมาก
ดังไหม
ดังดีมากเลยค่ะ โอ้กล้องเราก็ชัดมากเลยนะคะทุกรูขุมขนกันเลยทีเดียว
ค่ะ
<laughs> เห็นกันหมด อ่ะเราเริ่มเลยละกันตอนนี้มีลูกค้าเข้ามา
เดี๋ยวนะ ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บ
ในโซเชียล
มา เอา
3 ท่านแล้วนะคะตอนนี้
เร็วๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลทุกท่านนะคะแล้วก็ลูกค้าที่เดินช้อปปิ้งอยู่ในตึก Sunee Tower ของเราด้วยนะคะพบกันในบรรยากาศงานแห่เทียนพรรษา
ค่ะ
ของ Sunee Tower เราจัดก่อนนะคะจัดก่อนงานเทียนซึ่งวันพรุ่งนี้นะเขาจะจัดงานแห่เทียนอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะเราก็อยู่กับงานเทียนของสุนีก่อนวันนี้วันสุดท้ายแวะเข้ามาดูในเพจของเราเยอะๆตอนนี้เรากำลังไลฟ์อยู่นะคะส่วนใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนวันนี้มันหยุดเข้ามาช้อปปิ้งที่ตึก
ค่ะ ค่ะ
Sunee Tower นะคะแวะชมงานของเราได้เลยค่ะงานเทียนของตึกสุนีนะคะสืบสานตำนานเทียนพรรษามรดกล้ำค่าคู่เมืองอุบลนะคะวันสุดท้ายแบบนี้ก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยสิคะคุณลูกค้านะวันนี้อยู่กับหนึ่งร้านของเราร้านสุดท้ายได้แจกของของเรานะคะโรตีสายไหมร้านบังโซ้บโรตีสายใหมอยุธยา นี่เลยค่ะเจอกับพี่แหม่มสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แหม่มตอนนี้นะคะเสียงนี่จะได้ยินในโซเชียลนะแต่ว่าในงานนี่จะไม่ได้เสียงพี่แหม่มเพราะว่าไมค์เรามีอยู่ตัวเดียวนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสายไหม ซึ่งเป็นสายไหมแบบดั้งเดิม
ค่ะ
ของอยุธยาแท้ๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายคนเนี่ยก็เคยได้ยินมาอู้โรตีสายไหมโรตีสายไหมอยุธยา
ค่ะ
มีอยู่ทั่วประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ มีอยู่ทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้เป็น
แต่ ต้นตำรับคือ
จังหวัดอยุธยาเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะและโรตีของร้านพี่แหม่มนะเขาจะทำสดสดร้อนร้อนนะคะแต่ก็คือทำอยู่นะคะตอนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะซูมกล้องไปที่วิธีการทำโรตีของพี่แหม่มนะพี่แหม่มอธิบายให้ฟังว่าวิธีการทำโรตีทำสายไหม
ค่ะ
ในแต่ละครั้งเนี่ยทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะเราจะแผนกล้องเข้าไปใกล้ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนทักมา
อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแป้งของโรตีสายไหมนะคะ ซึ่งทำแป้งนี่ก็คือ เราก็ต้องทำแป้งให้แบบแผ่นบางๆนะคะ โรตีเวลาห่อกับเส้นสายไหมก็จะได้นุ่มอร่อยนะคะ แล้วก็เราก็ต้องทำร้อนๆด้วย ใครที่ซื้อทานไปก็จะรู้นะคะว่าโรตีสายไหมนะคะ ของจังหวัดอยุธยานั้นหอมหวานมันอร่อยนะคะ
ทำสดใหม่ทุกวันนะคะ
ค่ะ
จะไม่มีค้างคืนเลย
ค่ะ
แล้วก็ขายหมดทุกวันด้วยไม่มีทิ้งแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอร่อยแบบนุ่มละลายในปากเลยนะพี่แหม่ม
ค่ะ
เนี่ยอย่างเช่นสายไหมตัวนี้ค่ะวิธีการทำของเขานี่เป็นยังไงคะรส
ค่ะวิธีทำนะคะก่อนอื่นนะคะ
สายไหมตัวนี้
เราต้องมีหัวเชื้อก่อนนะคะ หัวเชื้อนี้ก็ซึ่งหัวเชื้อนี้ก็จะผสมก็คือ มีแป้งมีน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้คืนนึงนะคะ ทิ้งไว้คืนนึงแล้วก็ มาทำเป็นเส้นนะคะ ก่อนที่จะทำเป็นเส้นนะคะ เราต้องเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ เคี่ยวน้ำตาลให้ดูให้ได้นะคะ น้ำตาลนี้ก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะสำหรับการทำโรตีสายไหมนี้ เราต้องดูน้ำตาลเป็นด้วยนะคะ ถ้าดูน้ำตาลไม่เป็นนี้ น้ำตาลจะอ่อนไปหรือไม่ก็แก่ไปนะคะ ซึ่งถ้าอ่อนไปก็ทำโรตีสายไหมไม่ได้นะคะ แต่ถ้าแก่ไปก็จะทำออกมาโรตีสายไหมจะขมค่ะ
อ๋อมันมีสูตรแบบนี้นี่เองไม่ใช่ว่าใครจะมาทำได้ง่ายๆนะพี่แหม่มเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องแบบนี้มันต้องแบบเป็นผู้ที่แบบเชี่ยวชาญแล้วก็คร่ำหวอดในวงการสายไหม
ใช่ค่ะ
มาเป็นเวลายาวนานอย่างพี่แหม่มเนี่ยอยู่ในวงการสายไหมมากี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณ50 ปีแล้วค่ะ
โอ้
เพราะว่าเกิดมานี้
ยาวนานกว่าอายุ MC ค่ะ
5 ขวบนี้ก็พ่อแม่ก็ขายโรตีสายไหมแล้ว
โอ้5 ขวบนี่คืออยู่กับสายไหมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสายไหมที่อยู่ในเส้นเลือดว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
แม่ร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็คือตอนนี้โซเชียลนี่เข้ามาเม้นต์กันเยอะมากเลยนะคะในคุณณัฐชัยบอกว่าอร่อยอร่อยแสดงว่าเคยซื้อทานนะคนนี้นะคะแล้วมีลูกค้าอีกหลายท่านเลยนี่
ค่ะมี ค่ะแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
คุณบัญชาบอกสายไหมน่ากินมากเลย
ค่ะขออนุญาตก่อนนะคะ
นะคะ
หยุดทำแป้งก่อนค่ะ ค่ะเพราะว่าพูดไปอะไรไปกระทะมันร้อนค่ะ
นี่ ค่ะ ไม่เป็นไรเพราะเราดูวิธี
มันทำแป้ง ไม่ได้นะคะ
การทำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาดูสายไหมที่มีขายในร้านนะคะคือพี่แหม่มก็จะทำออกมา3ชุด3ขนาดนะคะใช่ไหมคะคุณจินทาราบอกว่าร้านนี้อร่อยจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีแต่คนเชียร์นะคะแสดงว่าซื้อกินแล้ว
ค่ะ ซื้อไปแล้วค่ะลูกค้า หลายคนที่ซื้อไปแล้วแล้วกลับมาซื้ออีกอะค่ะ
น่ารักที่สุดเลย เขาอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ FC นี่ก็ซื้อแบบกินตลอดนะคะซื้อฝากเพื่อนด้วยนะอร่อยมากตอนนี้พี่แหม่มขายเนี่ยมีอยู่3ชุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มีอยู่3 ราคาค่ะ
ราคาอะไรบ้างคะ ตอนนี้ตัวเล็กก่อนชุดเล็ก
ค่ะอันนี้จะขายชุดละ35 บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ35 บาท3ชุด100ค่ะ
แป้งนี่จะได้เท่ากันไหมคะพี่
ไม่เท่าค่ะ
35
35ก็ต่างหากนะคะ
ก็จะเป็นแป้งแบบ
ส่วน
ประมาณนี้นะคะพอดีกิน
ค่ะ ส่วนชุดละ 60นี่ก็เป็นชุด แป้งนี่จะไซส์ไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้ชุดที่2 60 บาทชุดกลางนะคะ
60 บาทค่ะ ค่ะ2ชุด 100 ค่ะอันนี้2ชุด100
จะไซส์นี้ ชุด100จะเป็นชุดไซส์ใหญ่
ค่ะจะเป็นแป้งแผ่นโปเปี๊ยะไซส์ใหญ่นะคะนี่ชุดละ100ค่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะชุด100นะคะ เนี่ยชุด100 บาทนะคะคุณลูกค้า ก็กินคนเดียวกินไม่หมดนะคะ เนี่ยคนเดียวกินไม่หมดนะคืออร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ
มาหาป้า
ต้องเรียกเพื่อนมากินหลายๆคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มามา
มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะวันนี้วันสุดท้ายจะอยู่ถึงประมาณ
ค่ะ ค่ะ ถึง
ถึง
ประมาณ 6 โมง
ทุ่มไหมคะพี่6 โมงเหรอคะ 6 โมงเย็น
ค่ะประมาณ 6 โมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
ก็จะ เก็บของกลับอยุธยาแต่ว่าพี่แหม่มเนี่ยมีสาขาอยู่ใช่ไหมคะพี่
ค่ะ อยู่อุบลค่ะมาขายอยู่อุบลนะคะ ถ้าร้านก็อยู่ที่หน้าวัดนาควายนะคะขอฝากด้วยนะคะร้านหน้าวัดนาควายนะคะถ้าใครที่จะชิมหรือจะไปซื้อทานก็เชิญที่ หน้าวัดนาควายนะคะ
มีหนึ่งสาขาที่อุบลราชธานีหน้าวัดนาควายก็ไปอุดหนุนกันได้เลยเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ค่ะ ก็จะมีถ้าช่วงเช้าก็จะตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 โมงเช้าค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายก็บ่าย 3ถึง2 ทุ่มค่ะ
อ๋อก็จะมี2ช่วงนะคะก็ไปดักกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะกินโรตีค่ะพี่แหม่มตอนนี้โอ้โหคนดูแบบล้นหลามมากเลยวันสุดท้ายนี่เยอะมากเลยเพราะว่าพี่แหม่มแจกโรตีตั้ง10รางวัล
ค่ะ ค่ะวันนี้มาแจกโรตีสายไหมนะคะ10 รางวัลนะคะ
แจกเยอะมากเลยแล้วเราจะแจกกันยังไงกันดี
ก็
สนั่นสะเดืองมากเลยทีเดียวนะคะ
นี่มานี่ มาตรงนี้
เอาอย่างนี้ละกัน
อันนี้นะคะนี่
เราจะแจกไปทีละชุดนะคะเอาชุดเล็กก่อนนะเล่นรางวัลชุดเล็กก่อนนะคะ
น้องมันถือ ค่ะ
เข้ามาก่อน
ค่ะชุดเล็กชุดเล็กก็
ชุดเล็กของเรามีทั้งหมด
อันนี้นะคะ5 รางวัลค่ะ
5 รางวัลนะคะชุดเล็ก5รางวัลนะคะเนี่ยตัวเล็กถืออยู่นะคะ
นี่นะคะชุดเล็กนะคะชุดละ35 บาทนะคะอันนี้5 รางวัลนะคะ
ค่ะนี่พี่แหม่มกำลังจะเฉลยคำตอบไปนะ <laughs> นี่จะถามนะอันนี้นะคะชุดเล็กนี่นะคะ
ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่าชุดเล็กเนี่ยพี่แหม่มขายชุดเท่าไหร่
อ่า ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ตอบมาเลยจ้าตอบมาเลย
เอานะคะต่อไปเลยนะคะชุดเล็กนี้
5 คน5 คน 5 รางวัล คนที่จะตอบนี่นะคะจะต้องเป็นผู้ที่กด Like กดแชร์ด้วยนะถ้าทำผิดกติกาก็คือไม่ได้รับรางวัลนะคะ ตอบเข้ามาเลยค่ะ5 รางวัลนะคะว่าชุดเล็กเท่าไหร่มาแล้วค่ะคุณคนแรกนะคะคุณ EIAY นะ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษตอบ35อ่ะท่านแรก35
ค่ะ
บาทถูกไหมคะพี่แหม่ม
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะชุดนี้
ถูกต้องค่ะ 35 บาทนะคะ
ถูกต้องค่ะ ลอกกันเลยค่ะมาเลยค่ะท่านต่อไปค่ะ ท่านต่อไปนะคะเยอะมากเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ
เราจะนับถึงแค่5 คนเท่านั้นนะคะจบที่5 คนก็คือจบเลยนะคะคุณ
ค่ะ
AIEY
เดี๋ยวหนูค่อยแจกนะลูกรู้ปะ
คุณวิรันคุณพระจันทร์สีเทาคุณน้องนะคะกี่คนแล้ว1 2 3 4อีกท่านหนึ่งค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณวิรันคุณวิรันคุณตอบสองครั้งแล้วนะคะคุณวิรัน อีกท่านหนึ่งค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ ตอบมาอีกท่านหนึ่งค่ะจะได้ชุดนี้นะคะ จะได้ชุดนี้ไปค่ะ1 รางวัลค่ะตอนนี้คนที่ได้รางวัลมีอยู่4ท่านแล้วนะคะ มีอยู่4ท่านค่ะ ท่านที่5จะเป็นใครคะท่านที่5ตอบมาเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่คะชุดเล็กราคาเท่าไหร่คะท่านที่5คุณเกลียรพัฒน์กำลังชมอยู่ค่ะตอบมาได้เลยค่ะตอบมาได้เลยค่ะกด Like กดแชร์ไว้ก่อนนะคะตอบมาเลยค่ะ รางวัลชุดที่5นะคะของเราตัวนี้ค่ะมีไหมคะมีใครตอบมาไหมคะ ถ้าไม่มีจะได้แค่นี้นะคะสำหรับรางวัล แรกของเราค่ะชุดแรก รางวัลแรก35นะคะราคา35 บาทนะคะ มีแค่นี้เนาะไม่มีใครตอบเลยนะ ไม่มีใครตอบจบแค่นี้ค่ะรางวัลของเราชุดแรกนะคะ5รางวัลก็ตอบมาอู้ตายแล้วนาทีสุดท้ายพอดีนะคะ คุณกัลยาณพัฒน์นาทีสุดท้ายเลยค่ะให้คุณกัลยาณพัฒน์นะคะ35ค่ะ อีก2ท่านไม่เป็นไรค่ะอีก2ท่านเล่นต่อนะคะ คุณมนทยากับคุณเจนจิรา เล่นต่อค่ะเรายังมีอีก ชุดที่2ค่ะชุดที่2 3รางวัลใช่ไหมคะ
ค่ะชุดที่ 2 3รางวัลนะคะ อันนี้จะเป็นชุดละ60 บาทนะคะ แต่ถ้าในการขายนี่คือชุดละ6ซื้อชุดเดียวนี่60 บาท แต่ถ้าซื้อ2ชุดนี้100นะคะ
นะคะถามว่า สำหรับรางวัลนี้นะคะสำหรับรางวัลนี้ค่ะ ให้แค่3ท่านให้ตอบเร็วที่สุดค่ะ ชุดไซส์กลางชุดนี้ ขายราคาเท่าไหร่ นะขายราคาเท่าไหร่ค่ะตอบมาเลย3ท่านค่ะ3ท่าน3ท่านค่ะ ตอบมาเลยค่ะใครตอบก่อน3ท่านแรก ได้ไปเลยนะคะท่านแรกค่ะคุณปราณีค่ะตอบ60ค่ะถูกต้องคุณกะปิขาวตอบ60คุณณัฐชัยตอบ60โอเค60 บาทนะคะจบที่คุณณัฐชัยค่ะ
ค่ะ
จบที่คุณณัฐชัยนะคะสำหรับชุดกลางค่ะตอนนี้นะคะท่านต่อไปไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะตอบใหม่นะจ๊ะตอบใหม่นะจ๊ะเน็ตอาจจะช้า รางวัลสุดท้ายค่ะ
ค่ะรางวัลสุดท้ายนะคะเป็นชุดใหญ่นะคะ
รางวัลสุดท้ายของเรา กี่รางวัลคะพี่
ชุดใหญ่ค่ะ2 รางวัล
2 รางวัลค่ะชุดใหญ่ค่ะ
อันนี้ชุดราคา100 บาทนะคะแต่ถ้าซื้อ2ชุดนี้150 บาทนะคะ
ค่ะ คำถามคือ ชุดนี้ชุดใหญ่สุดราคาเท่าไหร่ค่ะ ชุดใหญ่ราคาเท่าไหร่ตอบมาแล้วค่ะ คุณจินทราค่ะ100ค่ะท่านแรกค่ะท่านแรกค่ะได้ไปเลยค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะท่านสุดท้ายค่ะ คุณเจนจิรา100 บาทจบค่ะเรียบร้อยนะคะชุดสุดท้ายเป็นของคุณจินทาราและคุณเจนจิรานะคะท่านอื่นๆไม่ต้องเสียใจอยากกินของอร่อยมาซื้อได้ที่งาน
ค่ะแล้วก็ขอฝากด้วยนะคะว่าวันนี้ที่คนที่เล่นเกมนะคะให้มารับของ
นะคะ
ตั้งแต่เวลานี้ถึง5 โมงเย็นนะคะแต่หลังจาก
อ๋อ
5 โมงเย็นไปแล้วเนี่ยก็จะทยอยเก็บร้านแล้วนะคะเพราะว่าต้องไปงานต่อค่ะ
อ๋อ ค่ะก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ทั้งหมด10 ท่าน
ค่ะ
นะคะให้มารับรางวัล ภายในไม่เกิน 17 นาฬิกาของวันนี้นะคะถ้าเกินนี้ร้านก็จะเก็บของไปหมดแล้วนะคะท่านจะไม่ได้รับประทานเพราะฉะนั้น
ค่ะ ได้ค่ะได้รับประทานค่ะแต่ต้องรอถึงวันที่20นะคะหน้าวัดนาควายค่ะ
ต้อง คืออย่างนี้
ใช่ค่ะให้โอกาสค่ะ
พี่แหม่มบอกว่าถ้ามารับวันนี้ไม่ทันน่ะ
ใช่ค่ะ
ให้เอาคูปองไปยื่นรับวันที่20ที่วัดบ้านนาควายนะ
ค่ะ
ขายใจดีมากเลยพี่
ใช่ค่ะไปรับที่วัดนาควายได้
เราต่อไปถึงวัดนาควายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทั้งหมด10ท่านที่ไปรับคูปองรางวัลที่ประชาสัมพันธ์ชั้น1นะคะจากนั้นก็มารับของได้เลย
ค่ะ
นะจ๊ะตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศผลอีกทีนะอาจจะสับสนกันสักหน่อยนะเพราะว่าคนมันเยอะ
ค่ะถ้ามารับตอนนี้ก็มารับกับน้องน้ำวุ้งได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะน้องน้ำวุ้งจะเป็นคน
เอานี่เอาหลักฐานนะเอาหลักฐานมายืนยันด้วยนะว่าคุณได้รางวัล
แจกให้นะคะ ค่ะ มายืนยันนะคะ
ที่1ที่2ที่3นะคะเดี๋ยวเราจะประกาศอีกทีหนึ่งนะคะในเพจของ Sunee Tower ค่ะวันนี้ขอบคุณ
มารับกับ ค่ะ
พี่แหม่มนะคะ
รับที่น้องได้นะคะเดี๋ยวน้องจะอยู่ขายแทนค่ะ
ค่ะเนี่ยคนนี้นะคะเนี่ย
มารับที่น้องได้
น่ารักน่ารักตาแป๋วเนี่ยนะคะเดี๋ยวมอบรางวัลให้วันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามดูไลฟ์สดของเราถล่มทลายมากเลยนะคะพี่สุดท้ายคนดูตั้งเกือบ20 คนเลยนะถล่มทลายจริงๆเลยขอบพระคุณจริงๆนะคะอย่าลืมมาแวะมาในงานของเราได้จะถึงประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะคะวันนี้สำหรับงานเทียนของ Sunee Tower ค่ะวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วนะเจอกันใหม่ โอกาสหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่แหม่มสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ